ไบเบิลคาเฟ่วันนี้เสนอตอน ทำลายกำแพงที่ขัดแย้งต่อกัน อ้าว นั่นแม่กับม้วนจะออกไปไหนกันหรอ
นางแก้วมันไม่สบาย ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลแม่ก็เลยว่าจะไปแวะเยี่ยมมันจักหน่อยนะไปด้วยกันไหมล่ะนางส้ม
ฮึไม่เอาอ่ะ คนบ้านนั้นเอาแต่นินทาบ้านเรา ชอบพูดเสียหายหายตลอด แม่ไม่เห็นต้องไปเลย ปล่อยให้เขาดูแลกันเองสิ เห็นปากเก่งกันดีนักนี่
นางส้มเองจะให้ความขัดแย้งนี่ส่งต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นนี่ควรจะปล่อยวางและอภัยได้แล้ว ไอ้ม้วนมันก็ฟังอยู่ เป็นแบบอย่างให้มันหน่อยสิ
แม่ก็รู้นี่ ว่าบ้านนั้นน่ะคบหาด้วยไม่ได้ ยากแล้วล่ะที่ฉันจะให้อภัย
นางสมเอ้ยแม่เข้าใจเองอยู่นะแต่เรื่องแบบนี้มันไม่ยากเกินที่จะเริ่มทำหรอกเองลองฟังแม่นะแม่จะยกตัวอย่างตอนที่พระเยซูได้ไปขอน้ำดื่มจากหญิงสาวสมาเรียนางก็ทักทันทีว่าท่านเป็นชาวยิวแต่ทำไมมาขอน้ำดื่มจากฉันจึงเป็นชาวสมาเรีย
อ้าว แล้วมันแปลกตรงไหนล่ะยาย
นั่นก็เพราะว่าทั้งสองชนชาติมีความขัดแย้งต่อกันมายาวนานทำให้ชาวยิวและชาวสมาเรียไม่ถูกและแตกแยกกันนางส้มเอ็งคิดดูสิที่พระเยซูทำนั่นน่ะคือการก้าวเข้าไปหาผู้ที่ขัดแย้งก่อนเป็นการทำลายกำแพงความขัดแย้งที่มีอยู่เรามีพระเยซูเป็นแบบอย่างก็ควรที่จะเริ่มให้อภัยผู้อื่นเขาบ้าง
ฉันก็รู้แหละแม่ แต่มันยากที่จะลืมไง และยิ่งฉันเป็นคนใจร้อนแบบนี้ด้วย ต้องทำยังไงล่ะแม่
ก็ที่เองไปเข้าวัดรับศีลก็เท่ากับรับพระเยซูที่เป็นน้ำทรงชีวิตได้ไหลเวียนอยู่ในตัวของเรา เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยการมีเมตตาให้อภัยผู้อื่นเหมือนที่พระเยซูได้ทำเป็นแบบอย่าง เจ้าม้วนมันก็ยังเป็นเด็ก เอ็งเป็นแม่ควรที่จะเป็นแบบอย่างให้แก่ลูกได้เห็นนะนางสม
เฮ้อแล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ
แม่ก็ไปเยี่ยมน้าแก้วกับม่วนถั่ว เห็นไหมล่ะยายแม่ใจอ่อนแล้ว
ก็ยายเองเล่นพูดซะขนาดนี้ ใครเขาจะไม่รู้สึกผิดล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อผลไม้ไปเยี่ยมด้วยแล้วกัน ไปมือเปล่าฉันเขินๆนะแม่
ดีดีดีไปกันเถอะ
อ้าว ส้ม วันนี้มาเยี่ยมฉันด้วยเหรอ ไม่คิดเลยว่าเธอจะมา
ช่างมันเถอะ อะไรที่แล้วมาก็ให้มันแล้วไป ยังไงแกกับฉันก็โตมาด้วยกันนี่แก้ว
ขอบใจนะ ฉันขอโทษด้วยสำหรับที่ผ่านมา
ฉันก็เหมือนกัน หายไวๆนะแก้ว